สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาหานะครับกำลังรับน้ำหนักของเสากันนะครับสมมติว่าเสาของเรานะครับเป็นรูป สี่เหลี่ยม หน้าตัดนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซึ่งมีขนาดนะครับ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ คูณยี่สิบเซนติเมตร นะครับ เหล็กนะครับเหล็กจะมีอยู่ด้วยกันสี่เส้นด้วยกัน นะครับสี่เส้นด้วยกัน นะครับสี่เส้นนี้เนี่ยเราจะใช้เหล็กนะครับ สี่ ขีด ดี บี นะครับ ดี บี สิบสอง นะครับ สี่ ก็คือสี่เส้นนะครับ D ก็คือ deform bar ก็คือเหล็กข้ออ้อยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสิบสองมิลลิเมตร ทีนี้เราจะมาหานะครับ กำลัง รับ น้ำหนัก ของเสากันนะครับ สำหรับกำลังรับน้ำหนักนะครับจะแบ่งด้วยกันสองส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของคอนกรีต นะครับ กำลังรับน้ำหนักก็จะเป็นคอนกรีตนะครับบวกกับ กับเหล็ก นะครับ อ่าทีนี้คอนกรีตนะครับก็ กำลังของคอนกรีตนะครับก็คือ เอส ซี prime นะครับคูณด้วยหน้าตัดของคอนกรีต บวกด้วยกำลังของเหล็กนะครับตัวนี้เป็นเหล็ก เอส ดี สี่สิบ นะครับหรือเหล็กข้ออ้อยเส้นเส้น ชั้นคุณภาพ อ่าสี่สิบนะครับก็คือเราเอาเหล็กไปดึง นะครับเราเราเอาเหล็กไปดึงนะครับ พอดึงปั๊บนะครับ ค่ายิวนะครับค่ายิวก็คือ เวลาเหล็กดึงนะครับถ้าเลยจุดจุดนี้นะครับเหล็กจะไม่คืนตัว ค่ายิวนะครับจะอยู่ที่ สี่พัน เค เอส ซี นะครับ เค เอส ซี ก็คือกิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับเราดึงเหล็กจนขาด อ่าก็จะเป็น กำลังของเหล็กนะครับ เป็น เอฟ เอส แล้วกันนะครับ เอฟ เอส คูณด้วยนะครับหน้าตัดของเหล็กนะครับ เอ เอส อ่าทีนี้เรามาทำคอนกรีตก่อนนะครับสำหรับคอนกรีตเนี่ยนะครับ กำลังของคอนกรีต เอฟ ซี prime นะครับ อ่าเมื่อหล่อด้วยแท่ง slender ตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับ สองร้อยสิบ เค เอส ซี นะครับ นั่นหมายความว่าเราคอนกรีตนะครับไปกดนะครับค่าที่ได้เนี่ยต้องมากกว่า สองร้อยสิบ เค เอส ซี นะครับ เค เอส ซี ก็คือกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับหนึ่งตารางเซนรับได้สองร้อยสิบ เค เอส ซี นะครับทีนี้ถ้าเสาของเรานะครับนะครับพื้นที่เสาเนี่ยนะครับ พื้นที่เสาของเราเนี่ย เฉพาะพื้นที่คอนกรีตนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เสาของเรานะครับ นะครับ พื้นที่เสานะครับ A ของเสานะครับก็จะเท่ากับ พื้นที่ของคอนกรีตนะครับ ลบด้วยพื้นที่ของ เหล็ก พื้นที่ของคอนกรีตนะครับก็คือสองร้อย สองร้อยเซนติเมตร อ่าก็คือยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนติเมตรคูณกับยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ก็คือพื้นที่ของเสา ลบด้วยนะครับพื้นที่ของเหล็กนะครับพื้นที่ของเหล็กเนี่ยนะครับเหล็กหนึ่งเส้น นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสิบสองมิล ดังนั้นเหล็กหนึ่งเส้นนะครับก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะครับ เราก็ พาย พาย d square ส่วนสี่ นะครับ ดังนั้นพายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ d d เท่าไหร่ครับ d ก็คือ หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสองหารด้วยสี่ นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของเหล็กนะครับหนึ่งเส้นนะครับเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับของเรามีกี่เส้นครับมีสี่เส้น นะครับ อ่าเราก็คูณสี่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสี่คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับดังนั้นพื้นที่ของเสานะครับลบเหล็กแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามจุดเก้าห้า จุดสี่แปด ตาราง ตารางเซนนะครับ ทีนี้กำลังนะครับกำลังของคอนกรีตนะครับ นะครับ ก็จะเท่ากับ สองร้อยสิบนะครับคูณด้วยพื้นที่ของ คอนกรีตนะครับที่ลบเหล็กไปแล้วก็คือ เก้าร้อยห้าสิบสี่จุดสี่แปด นะครับได้เท่ากับ แปดหมื่นสามพัน ห้าสิบ นะครับจุดแปดศูนย์อ่า นะครับทีนี้เราก็มาหา อ่า เราคิดแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ อ่า factor safety นะครับ ศูนย์จุดแปดห้า ก็เอา ศูนย์จุดแปดห้า ไปคูณตัวนี้นะครับ แปดสามศูนย์ห้าศูนย์จุดแปดศูนย์ ก็จะเท่ากับ เจ็ดหมื่น ห้าร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งแปด กิโลกรัม ทีนี้เรามาดูกำลังของเหล็กนะครับ กำลังของเหล็กก็คือ strength ของเหล็กนะครับ ที่จุดยิวนะครับเอาแค่จุดยิวก็พอเพราะว่าเราคิดแบบ เอส ดี เอ็ม นะครับหรือ Ultimate เนี่ยนะครับของ เอส ดี สี่สิบ นะครับคูณด้วยพื้นที่ของเหล็กนะครับ อ่าก็คือ อันนี้ก็คือ สี่พัน กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับพื้นที่ของเหล็กสี่เส้นนะครับเมื่อกี้เราหามาแล้วนะครับ อ่าสี่คูณด้วย หนึ่งจุดสี่ เส้นนะครับสี่เส้นก็คือสี่คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับตัวนี้จะเท่ากับ สี่จุดห้าสอง นะครับของเหล็กสี่เส้นนะครับ ออกมาเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน แปดสิบ กิโลกรัมนะครับ อ่าทีนี้ใน กำลังของเสานะครับดังนั้นกำลังของเสา อ่าคอนกรีตนะครับบวกกับเหล็ก นะครับก็คือ เจ็ดหมื่น ห้าร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งแปด บวกด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน แปดสิบ กิโลกรัม ดังนั้นก็จะบอกมาว่า แปดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งแปด นะครับทีนี้ใน ในการคิดนะครับกำลังที่สูงที่สุดนะครับของวิธีกำลังนะครับก็จะมีตัวคูณลดค่านะครับก็คือ ศูนย์จุดแปด ฟีแล้วก็ P ของเสานะครับ P ของเสาได้ครับ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ อ่า แปดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งแปด นะครับดังนั้น ศูนย์จุดแปด คูณด้วย ฟีนะครับก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับคูณด้วย แปดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งแปด ออกมาก็จะเท่ากับ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้าแปด กิโลกรัมนะครับหรือ สี่สิบเก้า ตันนะครับอันนี้ อันนี้จะเป็นเสาสั้นนะครับถ้าเสายาวนะครับมันจะมีอัตราส่วน การชะลูดนะครับนะครับมันจะเกิดการโก่งกำลังก็จะลดลงนะครับ สำหรับเสาสั้นขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับสูงไม่เกิน สาม เมตรนะครับ ใช้เหล็ก สี่ เส้น ดี บี สิบสอง นะครับกำลังจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า ตันนะครับใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ